มีหลายสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจ โดยไม่รู้ตัวว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้มีคุณค่า ไม่ได้มีความจำเป็น และไม่ได้ทำให้เราเติบโต บางเรื่องเราฝืนจำ ทั้งที่มันเจ็บ บางคน เราฝืนรัก ทั้งที่เขาไม่เคยเห็นหัวใจเราเลยสักนิด เรายึดติดกับความหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง เรายึดติดกับคำพูดที่ไม่มีวันขอโทษ และเรายึดติดกับความทรงจำเก่าๆ ที่กัดกินใจเราอยู่ทุกวัน ทุกครั้งที่ใจหนัก ให้คุณลองถามตัวเองว่าเราแบกอะไรอยู่ เรากำลังถืออะไรไว้ ทั้งที่มันควรจะวางไปนานแล้ว บางคนคำพูดแค่ไม่กี่คำก็สามารถฝังอยู่ในใจเราเป็นปีๆ ทั้งที่เขาอาจพูดโดยไม่คิด แต่เรากลับจำ และเจ็บซ้ำซาก โดยไม่รู้ว่าจะวางมันไว้ที่ตรงไหน เมื่อคุณรู้ตัวว่าสิ่งที่คุณแบกไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ความหวังดี ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง จงกล้าพอที่จะปล่อย อย่ากลัวที่จะวางมันลง ความกลัวจะทำให้คุณไม่กล้าลืม ความยึดติดจะทำให้คุณไม่กล้าวาง แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณกล้าเปิดมือออก ปล่อยให้สิ่งที่ไม่ใช่หลุดออกไป คุณจะรู้ว่าใจของคุณมันเบาได้มากกว่าที่คิด ไม่มีใครคู่ควรกับน้ำตาที่ต้องไหลซ้ำๆ ไม่มีเรื่องไหน ควรมีอำนาจเหนี่ยวรั้งใจเราไว้ จนเราหมดแรงจะก้าวต่อไป หากวันนี้คุณยังรู้สึกเจ็บ ยังรู้สึกหนักใจ อย่าทำแค่เพียงอดทน แต่ให้คุณมองเข้าไปในใจแล้วลองถามตัวเองเบาๆว่า มันใช่หรือไม่สิ่งที่เราแบกไว้ มันยังมีความหมายอยู่หรือเปล่า อย่าปล่อยให้ชีวิตทั้งชีวิตถูกควบคุมด้วยความรู้สึกชั่วคราว อย่าปล่อยให้หัวใจติดอยู่กับใครบางคนที่ไม่เคยกลับมาเข้าใจคุณเลย เพราะหัวใจเป็นของคุณ คุณมีสิทธิ์ดูแลมัน คุณมีสิทธิ์ปกป้องมัน และคุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้ใครอยู่หรือจะปล่อยใครไป เพราะการวางไม่ได้แปลว่า แพ้ และการปล่อยก็ไม่ได้หมายความว่า คุณล้มเหลว หรืออ่อนแอ อย่างที่ใครบางคนเคยกล่าวไว้ การเลือกจะไม่แบกในวันที่คุณยังเดินไหว คือการเมตตาตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องรอให้ใครมอบมันให้ ความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการที่เรายึดติดกับมัน คิดวนกับมัน และไม่ยอมให้มันผ่านไป เมื่อใดก็ตามที่ใจของคุณเต็มไปด้วยเสียงเก่าๆ เต็มไปด้วยความจำที่แหลมคม เต็มไปด้วยคำพูดที่ทำให้ปวดลึก คุณจะไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ หรือแสงสว่างที่พร้อมจะเข้ามา หัวใจของเราเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่หลายครั้งเรากลับเปิดทางให้ความคิดที่ไม่ใช่ คนที่ไม่รัก หรือความเชื่อที่บั่นทอนใจ เข้ามาครอบครองมัน โดยไม่รู้ตัว ลองเงียบลงสักช่วงหนึ่ง แล้วฟังเสียงภายในที่เรียกร้องว่า พอแล้ว พอแล้วกับความอดทนที่เกินพอดี พอแล้วกับการแบกคนอื่นไว้ ทั้งที่เขาไม่เคยแบกคุณกลับ การไม่ตอบโต้บางครั้งก็คือการรักษาใจ การไม่ไขว่คว้าบางครั้งก็คือการเห็นคุณค่าตัวเอง และการจากมาบางครั้งก็ไม่ใช่การทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่คือการพาตัวเองกลับมา หาความสงบที่เคยหายไป เพราะสิ่งที่ไม่ใช่ต่อให้อยู่กับเรานานแค่ไหน มันก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกใช่ได้จริงๆ เมื่อคุณเริ่มวาง เริ่มถอนราก ความยึดติด คุณจะพบว่าใจคุณเริ่มมีที่ว่าง มีแสงใหม่ๆส่องเข้ามา และเบาขึ้น โดยไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเองในแต่ละขณะอย่างแท้จริง ถ้ามันเจ็บ ก็ยอมรับว่าเจ็บ ถ้ามันเหนื่อย ก็หยุดพักบ้าง ถ้ามันไม่ใช่ ก็ปล่อยให้ผ่านไป โดยไม่ต้องโทษใคร หรือแม้แต่โทษตัวเอง ไม่มีใครสมควรต้องฝืนยิ้ม ทั้งที่ในใจมันร้องไห้ ไม่มีใครควรถูกตัดสิน เพียงเพราะเขาเลือกจะเดินจากสิ่งที่บั่นทอนหัวใจ ความรักที่แท้จริงไม่ทำให้คุณหนัก ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า และสิ่งที่ใช่จริงๆ จะไม่มีวันทำให้คุณต้องถามตัวเองซ้ำๆ ว่าฉันยังพอหรือยังดีพอไหม ใจคนเราเหมือนภาชนะ ถ้าเต็มไปด้วยความทุกข์ ความโกรธ ความคาดหวังที่ไม่เคยเป็นจริง แล้วที่ว่างตรงนั้นจะเหลือไว้ให้ความสงบอยู่ได้อย่างไร เมื่อคุณเริ่มวางสิ่งเหล่านั้นลง ทีละน้อย ทีละเบา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ โดยไม่ต้องฝืนแบกอะไรเกินกำลัง มันคือความสุขรูปแบบหนึ่งที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์มาก ไม่มีความสุขไหนจะบริสุทธิ์ไปกว่าการยอมรับความจริง ว่าสิ่งใดที่หมดเวลา สิ่งใดที่พ้นค่า ก็ควรคืนให้กับจักรวาล และในวันที่คุณปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกจากใจ คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เบากว่าเดิม แต่ลึกกว่าเดิม คุณจะเริ่มหายใจได้เต็มปอด โดยไม่มีน้ำหนักของใคร หรืออดีตใดๆ มากดทับไว้อีกต่อไป คุณจะรู้ว่าใจคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่ได้อยู่กับความจริง แค่ได้เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์ หรือแบกรับอะไรที่ไม่ใช่ของเรา หลายครั้งความเหนื่อยล้าไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่มาจากสิ่งที่เรายังไม่ยอมวางมาจากสิ่งที่เรายังไม่กล้าเลิกเชื่อ บางความเจ็บเกิดขึ้นครั้งเดียว แต่เรากลับยอมให้มันทำร้ายเราครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความคิดที่วนซ้ำ ด้วยการย้ำตัวเองว่า ฉันผิด ฉันไม่ดีพอ ลองเงียบแล้วฟังใจตัวเองอีกครั้ง มันอาจไม่ได้ต้องการให้คุณแก้ไขอดีต มันแค่ต้องการให้คุณให้อภัย และวางมันลงตรงนี้อย่างอ่อนโยน เพราะบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่จำเป็นต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราจะไม่เอามันไปเผาอนาคต ยิ่งเราปล่อยเร็ว ใจเรายิ่งเบาเร็ว ยิ่งเรายอมรับเร็ว ใจเรายิ่งฟื้นเร็ว และยิ่งเรารักตัวเองเร็ว ใจเรายิ่งเดินต่อไปได้ง่ายขึ้น อย่าปล่อยให้เศษคำพูด เศษพฤติกรรม หรือแม้แต่เศษความสัมพันธ์ กลายเป็นสิ่งที่คุณเอามาต่อรวมกัน แล้วเรียกมันว่าคุณค่าของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเก็บทุกความรู้สึก คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกการกระทำ และคุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่องราวไว้ในใจตลอดไป บางสิ่งแค่รู้ว่ามันเคยเกิดขึ้น แค่ยอมให้มันผ่านไป โดยไม่ต้องฉุดมันกลับมาอยู่ตรงหน้าใจทุกคืน ก็เพียงพอ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ใครให้ได้ แต่คือผลของการที่คุณเลือกจะปล่อย เลือกจะวาง และเลือกจะเดินจากสิ่งที่ทำร้ายใจตัวเอง ในความเงียบที่ไม่มีใครเห็น จงเชื่อเถอะว่าใจคุณกำลังเยียวยาทุกครั้งที่คุณกล้าไม่ย้อนกลับไปเจ็บอีกแล้ว บางการให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่คือการเปิดประตูให้ใจตัวเองได้เดินออกจากห้องมืดที่เราเผลอขังตัวเองไว้นานเกินไป บางความเจ็บไม่ได้ต้องการคำขอโทษ แต่มันต้องการแค่การไม่ป้องมันอีก ด้วยความคิด ด้วยคำพูด หรือด้วยความเงียบที่เต็มไปด้วยการกดทับ เพราะทุกครั้งที่เราเลือกเก็บ เรากำลังเติมน้ำหนักให้ใจ ทีละน้อย ทีละชั้น จนสุดท้าย แม้แค่หายใจเบาๆก็รู้สึกเหมือนใจจะหล่น บางสิ่ง เราอาจเคยคิดว่าเราจำเป็นต้องมี จำเป็นต้องรักษาไว้ แม้มันทำให้เราหนัก แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นเพียงเงาที่คอยบดบังแสงสว่างในใจเรา ที่เราควรได้เห็นนานมาแล้ว บางคนเราอาจเคยคิดว่าเขาคือความหมายของชีวิต ทั้งที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า ไม่เคยฟังเสียงเงียบๆจากหัวใจเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เรากลับฝืนอยู่ด้วยความหวังลวงๆที่กัดกินตัวเราทุกวัน ใจของคนไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับความเจ็บซ้ำๆ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสนามอารมณ์ของใครบางคน ที่ไม่เคยใส่ใจว่าทุกถ้อยคำ ทุกการกระทำของเขา มีผลต่อหัวใจเราแค่ไหน ในวันที่คุณยอมรับความจริง โดยไม่หาข้อแก้ตัวแทนใคร ในวันที่คุณยอมให้ใจได้พูดตรงๆกับตัวเอง โดยไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป วันนั้นแหละ ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็จะเริ่มต้นขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัว การเดินออกมาไม่ได้น่าอาย การวางความผูกพันที่ไม่เป็นธรรม ไม่ใช่การใจร้าย แต่คือความกล้าหาญอย่างที่สุดของคนที่รักตัวเอง เป็น คุณจะเริ่มเห็นว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้ใจเราหนัก ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกต้องพยายาม ตลอดเวลา ไม่ได้ทำให้เราต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง เพียงเพื่อแลกกับการมีใครบางคนอยู่ข้างๆ และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ใจคุณจะกลับมาฟังเสียงของตัวเองได้อีกครั้ง ได้รู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังมีค่า โดยไม่ต้องมีใครมายืนยัน ความสัมพันธ์บางอย่าง ยิ่งยึด ยิ่งเจ็บ ยิ่งฝืน ยิ่งห่าง และยิ่งรั้งไว้ ใจก็ยิ่งหล่นลึกลงไปในหลุมที่ไม่มีแสง แต่เมื่อคุณกล้า ปล่อยคุณจะพบแสงใหม่ ที่สว่างจากภายในใจของคุณเอง จงใช้ช่วงเวลาที่เคยเจ็บ เป็นบทเรียนที่อ่อนโยน ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเองซ้ำๆ แต่เพื่อเรียนรู้ว่าใจของคุณ สมควรได้รับความรักที่ชัดเจน จริงใจ และไม่ต้องร้องไห้ในที่ลับตาใครอีกต่อไป และหากวันใดคุณรู้สึกอ่อนแรง ไม่ต้องพยายามลุกขึ้นทันที แค่ซื่อสัตย์กับใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร แล้วค่อยๆหายใจ ค่อยๆวาง ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ ในจังหวะของคุณเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกจะปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้ใจหนัก คุณจะพบว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกอย่าง แต่เป็นการปล่อยให้ทุกอย่างได้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่บังคับ และไม่ต้ององเสียใจในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง เพราะในที่สุดแล้ว ใจที่เบา จะทำให้คุณเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องแบกภาระของความเจ็บปวดที่เก่าเก็บไว้ในอดีตอีกต่อไป ใจของคุณไม่ใช่ที่ทิ้งขยะของความคิดลบ ไม่ใช่ที่รับฟังคำพูดแย่ๆ ที่คนอื่นเอามาปาใส่ แต่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรได้รับการดูแลอย่างอ่อนโยน รักใคร่ และเคารพ เพราะถ้าใจเรายังไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเราอย่างแท้จริงได้อย่างไร การปล่อยวางจึงไม่ใช่แค่การเสียสละ แต่มันคือการเลือกที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น การเลือกที่จะไม่แบกรับความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของเรา การเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม และการเลือกที่จะเปิดทางให้แสงสว่างใหม่ๆ เข้ามาเติมเต็มหัวใจ และแม้ว่าบางครั้ง ความทรงจำเก่าๆ จะพยายามดึงคุณกลับไป บอกให้คุณเจ็บซ้ำ บอกให้คุณกลัวที่จะปล่อย แต่ถ้าคุณกล้าหลุดจากวงจรนั้น คุณจะเห็นว่ามันเป็นเพียงเงาที่ไร้ตัวตน ที่ไม่ควรได้สิทธิ์ทำร้ายคุณอีกต่อไป เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ แต่เกิดจากการที่ใจคุณได้พัก ได้ผ่อนคลาย ได้รู้จักรักตัวเองในแบบที่เป็น และได้เลือกที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างสง่างาม แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เมื่อคุณเริ่มปล่อยวาง อย่างจริงใจ ไม่ฝืนใจตัวเอง ไม่ยึดมั่นกับอดีตที่เจ็บปวด คุณจะรู้สึกได้ว่า ความหนักอึ้งที่เคยกดทับหัวใจ เริ่มคลายตัวลง เหมือนเมฆหมอกที่ค่อยๆถูกแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่าน จนเปิดพื้นที่ให้กับแสงสว่างแห่งความหวัง ความสงบ และความรักในตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความสงบที่ไร้เสียง แต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยพลังอ่อนโยน ความเข้มแข็งที่เกิดจากการยอมรับและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ในที่สุดคุณก็จะพบว่าการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้กลับคืนมา ได้คืนใจ ที่เคยถูกพันธนาการด้วยความทุกข์ ได้คืนความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาใครหรืออะไร และเมื่อใจเบา ความรักที่คุณมีต่อชีวิต ต่อคนรอบข้าง รวมถึงต่อตัวคุณเอง ก็จะขยายกว้างขึ้น อบอุ่นขึ้น และพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคง และอิสระอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อใจคุณปล่อยวาง ทุกความคับข้อง ทุกความกังวล ทุกความคิดที่เหนียวแน่นและยึดติด จะค่อยๆหลุดลอยไป เหมือนสายลมที่พัดผ่านใบไม้เบาๆ ไม่รีบร้อน ไม่ฝืนใจ แต่เปลี่ยนแปลงทีละน้อย ทีละนิด จนในที่สุด คุณจะรู้สึกถึงความเบา ความโล่ง ความปลอดโปร่ง ที่ไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหา แต่เกิดจากการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างใจเย็น ด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เพราะการปล่อยวาง คือการเปิดพื้นที่ให้กับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยการยึดติด ไม่ต้องการการรับรองจากใคร และไม่ต้องกลัวที่จะสูญเสีย ใดๆอีกต่อไป เมื่อใจเบา ชีวิตจะกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ที่คุณเลือกเดินด้วยความสงบ ด้วยความมั่นใจ และด้วยความรักในตัวเองอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการกล้าหาญอย่างที่สุด ที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ว่าบางสิ่ง ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ทางเดินของเรา และไม่สมควรเก็บรักษาไว้ในใจ เพราะการยึดติดเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่พันรอบหัวใจ ทำให้เราเดินไปไหนไม่ได้ และไม่สามารถเห็นความงามของชีวิตในปัจจุบันได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเราเลือกปล่อยวาง เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด ได้คืนความสุขที่แท้จริง และเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ที่พร้อมจะเข้ามาเติมเต็มหัวใจ ไม่ใช่ความรักที่หวังผลประโยชน์ หรือคอวอ หามรักที่บังคับใจ แต่คือความรักที่อ่อนโยน ซื่อสัตย์ และเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ใจหนักอึ้ง จงเชื่อมั่นในพลังของการรักตัวเอง เพราะเมื่อใจคุณเบา คุณจะกลายเป็นแสงสว่างที่เปล่งประกายจากภายใน เป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างได้เห็นถึงความงดงามของการมีชีวิตอยู่ด้วยใจที่สงบ และรักตัวเองอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุด คุณจะพบว่าการปล่อยวางไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ที่ใจคุณจะได้เติบโต ได้เป็นอิสระ และได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลาที่เหลืออยู่